ไปย่าหนูนั่น
โอ้ยพี่จีโปมอีก
โป้งค่ะตัวนี้ไงนะคะโป้งบาทเลยที่ แปดสิบบาท มีบ่ค่ะถุงใหญ่ร้อยหกสิบ
อืมทำกันซื้อน้ำเพลินนี่แมวหัน ฉันบ่มีไหม จีโปมมันเหลืออยู่สองถุงก็บ่ได้เสียแล้ว มาข้างในมีแต่จีโปมบัดนี้
ถุงละแปดสิบบาท
อันนี้พอนั่นเดี๋ยวพอท้องเลยท้อง นี่นี่นี่ เอากบเลยเนาะ แมงทอดก็มี อาหารป่าทั้งนั้นเลยครับ
ส่งอะไรนี่นะส่งอย่างนี้หนูให้มัดใหญ่เลย
อือ มาเพียงหลายบัน ฉะนั้นกัน ได้ยังไปแกงเส้นเห็ดตะขวางไปเสียบหรอ
ปลาช่อนแก้วใจจำเป็นแซ่บเวลา
เอาน้องไหมคะ เอาน้องเร็ว
พลอยเอาไหม
ปล่อยไหม
เอาน้องไหม
เอามาอุ้มเอาเลย
คนงาม
อุ้มเอาเลยยายจะให้อุ้มเอา
เอาไหม
ปั่นกันย่างลูกปั่นกันย่าง
ขึ้นมาเลย
จำเป๊ะเลยใจกินได้ชิมได้เลยจ้า
ค่ะ
ไม่ขึ้น อ๋อเดินตรงนี้ก็ได้